ผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน 2566 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำ ภายใต้การบริหารงานของนายชิดกาดสนุก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำ วันที่ 3 มิถุนายน 2566 เวลา 6:30 น.ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ณ หอประชุมโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม และเวลา 10 นาฬิการ่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยสา หมู่ที่ 14 ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เวลา 18 นาฬิกา มอบหมายให้นายชยพลสุภาพัฒน์ตำแหน่งครูพร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีถวายพานพุ่ม และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลรักษ์พระบรมราชินี ณ หอประชุมโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา วันที่ 5-7 มิถุนายน 2566 พร้อมด้วยคณะครูกศน.ตำบลในสังกัด ร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามมาตรฐานกศน.ตำบล และการทำแผนจุลภาคกศน.ตำบล ณ โรงแรมเดอะมันตรินีเชียงราย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ที่ 7 มิถุนายน 2566 มอบหมายให้นางพิมลรัตน์ศรีกกุล ครูอาสาสมัครพื้นที่ปกติ ร่วมการอบรมสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ณ ห้องประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพะเยา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา มอบหมายให้คณะครูสสช.บ้านหนองห้า ศึกษาดูงานศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ ร่วมกับโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริบ้านหนองห้า ณ ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ 12 มิถุนายน 2566 คณะครูอาสาสมัครพื้นที่ปกติ เข้าร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงานการจัดการศึกษาสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือ ไตรมาส 1 2 และแนวทางการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาในไตรมาส 3 4 ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมปัญญา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา วันที่ 14 มิถุนายน 2566 มอบหมายให้ นางอำไพสมฤทธิ์ ครูกศน.ตำบลหยวน ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการพบปะหารือความร่วมมือ และการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างจังหวัดพะเยาราชอาณาจักรไทย กับเขตปกครองตนเองชนชาติไต 12 ปันนา มณฑลยูนนาน สาธารณรัฐประชาชนจีนครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมวัดแสนเมืองมา ตำบลหยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา 5 มิถุนายน 2566 ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในโครงการอบรม พัฒนาการเรียนรู้และศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และป้องกันปัญหาด้านยาเสพติดในสถานศึกษา โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมจำนวน 120 คน ณ หอฝิ่น อุทยานสามเหลี่ยมทองคำ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย 19 มิถุนายน 2566 มอบหมายให้นายชยพลสุภาพัฒน์ตำแหน่งครู รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำ เป็นประธานดำเนินการประชุมประจำเดือนมิถุนายน 2566 เพื่อแจ้งข้อมูล ข้อปฏิบัติราชการ คำสั่งการต่างๆ จากการประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเชียงคำ และการประชุมผู้บริหารสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพะเยา และสร้างการรับรู้การใช้งานระบบ MOE Safety Center โดยมีบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา วันที่ 22 มิถุนายน 2566 จัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องพระประวัติ วัตรปฏิบัติ และปฏิตาของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ภายใต้โครงการจัดการศึกษาเผยแผ่พระพุทธศาสนา และการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ศูนย์การเรียนรู้ตำบลหยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา วันที่ 23 มิถุนายน 2566 มอบหมายให้นายชยพลสุภาพัฒน์ตำแหน่งครู รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเชียงคำ เป็นประธานเปิดโครงการกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการเพาะเมล็ดผักหวานป่า โดยมีประชาชนทั่วไปเข้าร่วมจำนวน 20 คน ณ ศูนย์การเรียนรู้ศาสตร์พระราชา โคกหนองนาโมเดลบ้านพระนั่งดิน หมู่ที่ 7 ตำบลเวียง อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ในโครงการอบรมให้ความรู้เรื่องกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติด โดยมีประชาชนเข้าร่วมโครงการจำนวน 30 คน ณ วัดแสนเมืองมา ตำบลหยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา เป็นประธานนำกล่าวการประกาศเจตนารมณ์โครงการเดินรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน 2566 โดยมีคณะครู บุคลากร นักศึกษา และประชาชนในพื้นที่อำเภอเชียงคำร่วมกิจกรรมดังกล่าว ณ วัดแสนเมืองมา และบริเวณรอบตลาดอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา วันที่ 28 มิถุนายน 2566 พร้อมด้วยนางศิริรัตน์สุยะ ครูกศน.ตำบลฝายกวาง เข้าร่วมรับเกียรติบัตรรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประจำปีการศึกษา 2565 ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดพะเยาชั้น 5 อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา